เมื่อ3อาชญากรมือโปรต้องพบกับเหตุการณ์สุดระทึก เมื่อพวกเขา3คนติดอยู่ในโกดังแห่งหนึ่งที่ไร้ทางออก และในที่แห่งนี้มีบางสิ่งที่พร้อมจะเอาชีวิตพวกเขาอย่างเลือดเย็น ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และในวันนี้พวกเราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Bullet Head และถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่เสียงหอบของสัตว์ ซึ่งจะเผยให้เห็นชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าบู เขาได้พาสุนัขพิทบูของตนเข้าสู่สังเวียนประลองสัตว์ที่มีบรรดาเซียนพนันเข้ามาโห่ร้องด้วยความสนใจ แต่วันนั้นสุนัขของบูต้องประลองกับสุนัขตัวอื่นถึง2ตัว โดยที่คนคุมสุนัข2ตัวนี้ปล่อยมันเพื่อประลองกับสุนัขของบู และหนังก็ตัดกลับมาที่รถคันหนึ่งที่มีโจร4คนที่หนีการตามล่าจากตำรวจจากคดีปล้นธนาคาร แต่คนขับเนี่ยกลับทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนเสียชีวิต เลยทำให้รถหลบหนีชนเข้ากับโกดังร้าง ซึ่งจะเหลือโจรอยู่แค่3คน โดยมีสเตซี่ตัวเอกของเรื่องที่ใส่หมวก วอลเกอร์โจรแก่หนวดขาว และเกจคนที่เด็กที่สุดของกลุ่ม ด้านวอลเกอร์นั้นบอกให้เข้าไปในโกดัง เลยทำให้สเตซี่เข้าไปหลบภายในโกดังตามคำขอพอพวกเขาเข้าไปในโกดัง จึงหาทางติดต่อกับพรรคพวกให้มาช่วย หรือเอารถมารับก็ได้ แต่ข่าวการปล้นธนาคารของพวกเขานั้นก็ดังมากๆ แล้วจะต้องรอให้มันซาลงก่อน ไม่อย่างนั้นถ้าช่วยตอนนี้ก็อาจจะเข้าสังเตยกแก๊งก็เป็นได้ จากนั้นค่อยมารับตอนหัวค่ำพอได้ฟังแบบนั้นคนอื่นๆถึงกับเซ็งมาก โดยเฉพาะเกตจะโวยวายยกใหญ่เพราะไม่อยากติดแหงกในที่ร้างแบบนี้พอสเตซี่กับวอลเกอร์ได้ยินก็ถึงกับฉุน ที่เกตนี่แหละเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้พวกเขาเสียแผน แทนที่จะเฝ้าเซฟดีๆแต่ดันไปขโมยแป้งและยกตู้เซฟออกมาซะงั้น ก็เลยทำให้สัญญาณเตือนภัยดัง จนตำรวจเนี่ยไล่บี้พวกเราอยู่นี่ไง และนั่นก็ทำให้วอลเกอร์ที่จะทำหน้าที่ปลดล็อกรหัสเซฟก็ทำไม่ได้นั่นเอง ในขณะที่เกตเอาแต่เถียงข้างๆขู่ๆวอลเกอร์นั้นก็ดันได้กลิ่นจากตัวของเกตที่ยังอยากแป้งอยู่ และคงเล่นแป้งตั้งแต่ก่อนลงมือแล้วทำเอาวอลเกอร์กับสเตซี่นั้นถึงกับหงุดหงิดทันที แต่ก็ขี้เกียจบ่นมันเหลือทน เลยทำให้เกตเลี่ยงคำด่าของทั้งสอง โดยการหาที่เล่นแป้งในโกดัง ส่วนด้านสเตซี่นั้นก็ย้อนไปคิดถึงแฟนสาวของเขา เขาได้เซอร์ไพรส์แฟนสาวบนดาดฟ้าแห่งหนึ่ง และเขาเองก็มีความสุขมากที่ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เขารัก จากนั้นก็เดินไปหาวอลเกอร์เพื่อมาขอโทษที่เลือกคนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออย่างเกตมาร่วมทีมด้วย ด้านวอลเกอร์นั้นเลยเตือนสเตซี่อยู่3เรื่องก็คือหากจะเอาดีทางนี้จะส่งผลในบั้นปลาย จะต้องแลกกับการติดคุก ถูกตำรวจยิง หรือไม่ก็หนี ไม่ว่าจะการจับกุมหรือตามล่า ซึ่งด้านสเตซี่ที่ได้ฟังนั้นเขาก็เข้าใจดี และยังถามเรื่องของวอลเกอร์ในฐานะโจรรุ่นเดอะว่าหลังจากนี้จะทำยังไงต่อ วอลเกอร์เนี่ยก็เลยตอบว่า เขาเลือกทางนี้ตั้งแต่ลูกยังเล็กๆและฉากนี้จะย้อนไปตอนที่วอลเกอร์นั้นยังหนุ่มๆอยู่นะครับซึ่งเขาก็มีฐานะยากจนมากแม้แต่ของขวัญให้ลูกสักชิ้นเขาก็ยังไม่มีเงินซื้อจึงเลือกที่จะขโมยเงินในตู้เซฟของเจ้านายแต่พอเปิดเซฟได้มันเนี่ยก็ไม่มีเงินเลยนะครับนั่นเลยทำให้เขารู้ว่าเจ้านายของเขาเองนั้นก็ต้องการเงินไม่สู้ดีเช่นกันเขาจึงขโมยปลากลับไปให้ลูกของเขาแทนแต่มันก็มีตัวเดียวรอดชีวิตเพราะมันเป็นปลาน้ำเค็มส่วนที่เหลือเป็นปลาน้ำจืดที่ทนน้ำเค็มไม่ได้นั่นเป็นสิ่งที่วอลเกอร์เอามาเปรียบเปยในการเอาตัวรอดที่เปรียบตัวเองเป็นปลาน้ำจืดที่อยู่ถูกตู้เมื่อเขาเล่าเรื่องเสร็จก็ชวนให้สเตซี่ให้ไปตามหาเกตด้วยกันก่อนที่เจ้าเด็กเวรนั้นจะเอารูปของอินสตาแกรมมาอวดประชาชีเข้าทางด้านเกตที่พีแป้งอยู่ลำพังจังหวะที่เขาหาเข็มเขานั้นก็ได้ยินเสียงบางอย่างแต่พอเดินออกไปตามต้นเสียงก็ต้องตกใจกับบางสิ่งที่เขาเจอและหนังก็ย้อนกลับไปในอดีตของบูที่มากับคนดูแลสุนัขซึ่งสภาพของมันไม่สู้ดีพอที่จะเป็นสุนัขประลองได้อีกต่อไปด้านคนดูแลสุนัขนั้นก็เห็นทีว่าจะต้องปลดปล่อยมันไม่ให้มันทรมานอีกต่อไปหนำซ้ำบูผู้เป็นเจ้าของได้เดินออกไปโดยไม่มีสายตาห่วงใยเลยสักนิดทำให้มันร้องครางอย่างน่าสลดใจส่วนทางฝั่งคนดูแลสุนัขจะทำหน้าที่กำจัดสุนัขพาไปยังห้องหนึ่งแต่ก็มีเหตุผลผิดพลาดทำให้ตัวเขาได้รับบาดเจ็บและทำให้เขาต้องทำแผลทันทีจังหวะที่เขาจะทำแผลนั้นก็ต้องตกใจสุดขีดกับบางสิ่งบางอย่างที่คืบคลานมาหาเขาและหนังก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันที่สเตซี่กับวอลเกอร์มาตามหาเกตแต่ทว่าเกตนั้นดันยืนนิ่งไม่ยอมไปไหนแถมใต้ตาขาวเหมือนหมาแพนดี้จ้องมองอะไรสักอย่างพอทั้งสองหันมาก็ต้องเจอกับสิ่งที่เกตเห็นและก็พบศพของผู้ดูแลสุนัขที่ถูกขย้ำจนเละไม่เหลือสภาพคนและก็เป็นจังหวะเดียวกันที่สุนัขตัวล่ำๆตัวหนึ่งก็ยืนจ้องมองทั้ง3คนอยู่เหนือศพนั้นพอดีซึ่งทั้ง3คนนั้นก็ค่อยๆย่างเท้าเตรียมจะเผ่นแต่มันเนี่ยก็พุ่งเล่นงานทั้ง3ทำให้ทั้ง3โดนสุนัขที่กระหายเลือดตัวนั้นไล่ล่าจนมีอันต้องป่าราบในโกดังทันทีซึ่งทั้ง3นั้นก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดเข้ามาที่ห้องห้องหนึ่งในโกดังอย่างปลอดภัยแต่ทว่าเจ้าสุนัขกระหายเลือดตัวนั้นมันแข็งแรงยิ่งกว่านักมวยในวันแชมเปี้ยนชิพอีกจนสเตซี่กับวอลเกอร์แทบเอาไม่อยู่เลยทำให้ต่างคนต้องหาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่จะล็อกและขวางไม่ให้เจ้าสุนัขตัวนั้นพังประตูเข้ามาส่วนทางด้านเกตที่หวาดกลัวมากๆก็ได้ขอร้องให้วอลเกอร์กับสเตซี่รีบเผ่นเถอะแต่สองคนนั้นก็ไม่เห็นด้วยกับเกตเลยเอ่ยขึ้นมาว่าเราจะไม่ไปไหนจนกว่าพรรคพวกของเราจะมารับออกไปจากโกดังนี้และไม่ไว้ใจเกตเรื่องตู้เซฟแต่ทว่าตอนนั้นเกตก็เกิดอาการลงแดงเพราะต้องการแป้งเอาดื้อๆจึงอยากเอาแป้งที่ทำตกตอนวิ่งหนีและเอามาพีด้านสเตซี่นั้นเลยฉุนจัดแล้วก็ได้ซัดเกตจนกองกับพื้นไปและหนังก็ตัดกลับไปที่อดีตของบูและคนดูแลสุนัขซึ่งเขาก็นำสุนัขตัวนั้นมาให้คนดูแลสุนัขช่วยดูซึ่งมันมีอายุได้6เดือนและเคยเล่นกับเด็กสุนัขตัวนั้นมองทั้งสองคนโดยหน้าตาที่น่าสงสัยโดยบูตั้งใจให้มันเป็นสุนัขที่ใช้ประลองในสนามมากกว่าที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงซึ่งคนดูแลสุนัขจึงบอกว่าจะลองหาสนามให้มันฟัดเขี้ยวดู สลับกลับมาที่ปัจจุบันสเตซี่เล่าให้วอลเกอร์ฟังเพราะเขาไม่อยากทารุณกรรมสัตว์เขารู้สึกดีกับสัตว์มากซึ่งเขายังเล่าเรื่องว่าทำไมถึงไม่อยากทำก็เพราะเขาเคยรับงานขโมยเห็ดทรัฟเฟิลในโกดังแห่งหนึ่งที่มีรปภ.หนาแน่นเขาต้องปลอมตัวเป็นคนงานเพื่อหาเอกสารในกองขยะว่าเห็ดทรัฟเฟิลนั้นอยู่ในโกดังหมายเลขอะไรแต่คนจ้างวานก็ยอมเพิ่มเงินเลยทำให้เขาเลือกจะลุยต่อไปโดยไปซื้อสุนัขตัวหนึ่งเพื่อช่วยในการหาเห็ดไม่อย่างนั้นถ้าซื้อหมูมามันจะกินเห็ดทันทีแต่ว่าสุนัขจะไม่ทำให้เห็ดเขาเสียหายจากนั้นเขาก็พาสุนัขพาไปดมกลิ่นเพื่อหาที่ซ่อนของเห็ดทัฟเฟิลในระหว่างที่ค้นหาเห็ดทัฟเฟิลอยู่นั้นก็ทำให้สเตซี่เผชิญหน้ากับรปภ.พอดีทีแรกรปภ.คนนั้นก็จะยิงสเตซี่ให้รู้แล้วรู้รอดแต่เขาเหลือบไปเห็นสุนัขเท่านั้นเลยทำให้รปภ.หนีไปและก็ทำให้สเตซี่นั้นถูกชะตากับสุนัขตัวนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพอเล่าเรื่องราวจบแล้ววอลเกอร์กับสเตซี่ที่หันไปอีกทีก็อ้าวกันเมื่อเด็กหนุ่มอย่างเกตมันหายไปแล้วจึงมั่นใจว่ามันต้องแอบไปเอาแป้งที่มันทำตกแน่ทำให้ทั้งสองคนเซ็งกับความไม่รู้เวลาของเด็กหนุ่มนี้อย่างมากทางด้านเกตที่มีอาการลงแดงแต่ก็กล้ากลัวจึงเดินเข้าไปเอาแป้งแบบเสียวไส้จนในที่สุดเด็กหนุ่มคนนี้ก็ได้แป้งที่ทำตกไว้ในจังหวะที่จะไปเล่นแป้งนั้นเกตเนี่ยก็เห็นกระต่ายจึงเดินตามกระต่ายตัวนั้นไปส่วนสเตซี่กับวอลเกอร์นั้นก็ออกมาตามหาเกตด้วยความหงุดหงิดและคอยดูว่ามันจะกลับมาหรือยังแต่ทว่าทันใดนั้นเองก็มีตำรวจที่พาสุนัขมาตรวจถึงที่เกิดเหตุเพื่อตามล่าพวกเขาทั้งหมดในโกดังขณะที่ทีมตำรวจกับสุนัขตำรวจออกค้นเป็นจังหวะที่เจ้าสุนัขกระหายเลือดตัวนั้นดันเห็นเข้าพอดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้โจมตีตำรวจนะครับเมื่อมันเห็นตำรวจนั้นแสดงความรักต่อสุนัขตำรวจจากเคนายแบบเพื่อนเล่นมันจึงเดินจากไปด้วยแววตาที่เศร้าสร้อยเลยทำให้สุนัขตำรวจตัวนั้นไม่เห็นสุนัขอีกตัวอยู่นั่นเองเมื่อตำรวจไม่เจอวี่แววของพวกสเตซี่เลยสักพักเกตก็เคาะประตูแต่พวกเขานั้นก็เปิดประตูให้เกตช้ามากเลยต้องเอาหลายๆอย่างนั้นมากั้นเพื่อไม่ให้เจ้าสุนัขนั้นมาทำร้ายพวกเขาได้แต่พอเปิดออกมานั้นสุนัขกระหายเลือดมันก็กระโจนเข้ามาทางเกตพอดีและมันก็พุ่งมาเล่นงานวอลเกอร์กับสเตซี่อีกด้วยซึ่งทั้งสองคนนั้นต้องหนีเอาชีวิตรอดจนทำให้วอลเกอร์หนีเอาตัวรอดจนร่างของเขานั้นตกจากชั้นลอยแต่ก็โชคดีที่เขาสามารถหนีออกมาได้ทันตอนที่สเตซี่ออกมาหลอกล่อมันให้เบี่ยงเบนมาจากวอลเกอร์ไว้ซึ่งพอเห็นทุกคนหนีออกไปได้แล้วสเตซี่นั้นก็ปีนไต่ออกมาแต่ทว่าเจ้าสุนัขตัวนั้นมันก็ไล่ซัดเขาอย่างกับเจออริเก่านั่นเลยทำให้วอลเกอร์กับสเตซี่ต้องลากเกตที่ได้รับบาดเจ็บมาซ่อนตัวในห้องหนึ่งก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นที่รับเคี้ยวของเจ้าสุนัขตัวนั้นซึ่งสภาพของเกตตอนนี้นั้นก็ได้รับบาดเจ็บและในอดีตเจ้าสุนัขตัวนั้นมันมีไว้ประลองสู้สำหรับเซียนพนันทั้งหลายและหลายคนมักจะดูถูกว่าสุนัขตัวนี้นั้นมันกากมันไม่มีน้ำยาจะชนะได้แต่ทว่าสุดท้ายแล้วสุนัขตัวนั้นมันก็ชนะจนเป็นผู้ไร้พ่ายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทางด้านสเตซี่นั้นก็ทำแผลให้กับเกตจากนั้นเขากับวอลเกอร์ก็สำรวจตามห้องต่างๆในโกดังและข้างๆกำแพงก็เขียนชื่อสุนัขประลองอย่างกับจับสลากแบ่งสายคู่ชิงมวยจนรู้ว่าที่นี่นั้นเคยเป็นที่ประลองสุนัขมาก่อนโดยสนามประลองนี้มีวงเงินสูงมากหากชนะก็จะได้ไปเชือดกับเจ้าเดอนีโลหรือสุนัขกระหายเลือดตัวนั้นที่ไล่ล่าพวกเขานั่นเองแต่ว่าก็ไม่มีใครชนะได้สักตัวนะครับจากนั้นเกตก็ยอมเล่าเรื่องความทรงจำของตนเกี่ยวกับสุนัขให้ทั้งสองฟังซึ่งเขาเล่าเรื่องราวของสุนัขที่เขาช่วยเหลือตั้งแต่เขายังเป็นเด็กมันบาดเจ็บมาจากที่หนึ่งจนเกตต้องเอามันใส่ในรถเข็นปูนแต่พ่อของเขาไม่ชอบหมาเอาเสียเลยจึงตัดสินใจเอามันไปที่โรงนาเพื่อหลบซ่อนพ่อของเขาเขาได้ประคบประหงมมันอย่างดีแม้แต่เขาก็เอาอาหารที่โรงเรียนมาให้มันกินเป็นประจำแต่พอปิดเทอมเขาไม่มีอะไรให้มันกินเหมือนเมื่อก่อนเลยก็เลยตัดสินใจทุบกระปุกตัวเองเพื่อเอาเงินซื้ออาหารสุนัขให้มันจนหมดพอไม่มีเงินจึงหันมาขโมยเงินเจ้าของร้านแต่เจ้าของร้านก็จับได้เสียก่อนนั่นเลยทำให้เขาไม่กล้าไปที่นั่นอีกเลยอีกทั้งเจ้าสุนัขตัวนั้นมันก็รู้ว่าเกตพยายามช่วยมันมันก็ยังคงรักแม้ว่าเกตจะไม่มีอาหารให้มันตกถึงท้องก็ตามจนมันนั้นเริ่มน้ำลายฟูมปากและไม่มีแรงอีกต่อไปโดยความสงสารของเกตเขาจึงแอบไปขโมยเนื้อของพ่อเพื่อช่วยมันพอพ่อรู้ว่าเกตแอบเอาเนื้อไปให้สุนัขและแอบเลี้ยงมันในโรงนาพ่อเขาเนี่ยจึงเอาค้อนไปทุบตีสุนัขตัวนั้นอย่างโหดร้ายและนั่นก็ทำให้เกตเก็บความรู้สึกผิดที่เขาไม่สามารถช่วยมันได้และได้เห็นมันตายต่อหน้าต่อตาเขาพอเล่าจบเกตนั้นจะขอตัวไปพักผ่อนก่อนเลยปล่อยให้สเตซี่กับวอลเกอร์นั้นไปตรวจดูห้องอื่นก่อนจนกระทั่งเจอห้องห้องหนึ่งที่มีกองเงินหลายดอลลาร์อยู่ในนั้นและก็ซึ่งเป็นไปได้นะครับว่านี่เนี่ยคือเงินเดิมพันที่ยังไม่มีใครเอาเงินก้อนนี้ออกไปแถมเงินเดิมพันบนโต๊ะมันมากกว่าเงินที่ในเซฟที่พวกเขาต้องการจะปล้นเสียอีกพวกเขาจึงตัดสินใจขนเงินบนโต๊ะนั้นใส่กระเป๋าแทนแต่จังหวะที่วอลเกอร์โกยเงินใส่กระเป๋าอยู่นั้นสเตซี่เดินไปหาเกตด้วยความเป็นห่วงแต่ก็โชคร้ายที่เกตสิ้นใจเนื่องจากพีแป้งเกินขนาดทำให้เขาเศร้าใจมากพอวอลเกอร์เดินมาเห็นสเตซี่ที่เสียใจกับการตายของเกตเขาเนี่ยก็ปลอบสเตซี่ว่าอดีตก็เหมือนก้อนหินถ้าเอาแต่อุ้มมันไว้ก็จะว่ายน้ำไปไม่ได้ซึ่งคำพูดของวอลเกอร์นั้นมันก็ทำให้สเตซี่นึกถึงแฟนเก่าของเขาในตอนที่จากไปเธอบอกกับเขาว่าเธอรอนานแล้วและเธอจะไม่รออีกต่อไปพร้อมกับหอบข้าวหอบของออกจากบ้านของเขาทำให้สเตซี่นั้นต้องออกตามหาเธอและจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ตามหาแฟนต่อซึ่งสเตซี่ตอนนี้นั้นเขาก็เห็นวอลเกอร์ที่ได้รับบาดเจ็บหนักจึงบอกให้เขาหนีไปก่อนได้เลยแต่เขาเนี่ยก็ไม่ยอมพอนึกขึ้นได้ที่เกตเคยบอกว่าที่ศพของผู้ดูแลสุนัขมีกุญแจรถอยู่และเขาก็ขอสเตซี่ไม่ให้เรียกรถพยาบาลและบอกให้สเตซี่ทิ้งเขาไว้ข้างหลังแต่สเตซี่นั้นก็ยืนการที่จะพาเขาออกไปโดยใช้รถบรรทุกที่เกตพบเห็นในตอนแรกไม่ว่ายังไงเราก็ต้องรอดไปด้วยกันซึ่งในฉากนั้นหนังก็จะเฉลยให้เห็นว่าเจ้าเดอร์นี่โรมันถูกปฏิบัติตนอย่างโหดร้ายเขาได้เอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตสุนัขตัวอื่นไปก่อนและคิวต่อไปก็เป็นเจ้าเดอร์นี่และมันก็เห็นซากเพื่อนๆที่ตายอยู่ในนั้น นั่นเลยทำให้มันฟัดกับผู้ดูแลสุนัขเพื่อเอาชีวิตรอดจนมันนั้นสามารถหนีรอดมาได้ในขณะนั้นสเตซี่เนี่ยก็กลับไปหาศพของผู้ดูแลสุนัขที่ตายแล้วเพื่อเอากุญแจรถของเขาแต่ร่างของผู้ดูแลกลับถูกลากออกไปแล้วซึ่งเขาก็ตามรอยเลือดนั้นไปจนกระทั่งเจอศพในห้องเชือดพอดีนั่นเลยทำให้สเตซี่ถึงกับสลดใจมากขนาดเขาเป็นโจรแท้ๆเขายังไม่โหดร้ายกับสัตว์เลี้ยงแบบนี้เลยและทันใดนั้นเจ้าสุนัขก็หายเลือดมันเนี่ยก็ปรากฏตัวต่อหน้าสเตซี่ทำให้สเตซี่นั้นช็อกจนวิ่งหนีตายสุดชีวิตแต่มันเนี่ยก็ยังตามไล่ล่าไม่เลิกมันไล่ตามสเตซี่ผ่านห้องต่างๆก่อนที่สเตซี่นั้นจะซ่อนตัวอยู่ในแกรนด์เปียโนเพื่อให้พ้นสายตาจากเจ้าเดอร์นี่แต่ทว่ามันก็ดันรู้จักจุดซ่อนของเขาอีกมันเลยพุ่งจู่โจมเปียโนอย่างดุเดือดจนพังทลายลงจนทำให้สเตซี่ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนจนล้มลงนะครับแต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนั้นปลอดภัยดีพอเจ้าเดอร์นี่นั้นมันติดอยู่ในซากของเปียโนแต่สเตซี่นั้นก็อดสงสารมันไม่ได้เพราะเห็นสุนัขตัวนี้แล้วรู้สึกหดหู่ใจมันต้องเจ็บปวดเอามากๆเลยทำให้เขายกซากเปียโนออกจากตัวมันพอมันได้รับการปล่อยตัวมันเนี่ยก็เดินจากไปโดยไม่ทำอันตรายใดๆกับเขาอีกส่วนหน้าสเตซี่นั้นก็มารับวอลเกอร์แล้วก็พาเขาไปที่รถตู้ของผู้ดูแลสุนัขในขณะที่กำลังจะออกรถบูเจ้าของเจ้าเดอร์นี่ก็จอดรถขึ้นมาด้านทั้งสองนั้นก็มั่นใจว่านี่เนี่ยไม่ใช่พรรคพวกของเขาแน่แต่บูเนี่ยก็เห็นพวกเขามาพร้อมถุงเงินซึ่งเขาเองก็ต้องการเงินก้อนนั้นเป็นของตัวเองเหมือนกันนั่นเลยทำให้บูชักปืนใส่พวกเขาก่อนที่วอลเกอร์จะเอาตัวกำบังบอกให้สเตซี่หนีไปและบูนั้นก็ได้สังหารวอลเกอร์จนสิ้นใจไปนะครับจากนั้นบูก็จะเอาอาวุธหนักเล่นงานสเตซี่จึงไล่ตามสเตซี่ผ่านโกดังพร้อมปืนไรเฟิลอัตโนมัติแต่สุดท้ายนั้นสเตซี่ก็จนมุมและซ่อนอยู่ในเรือด้านบูไม่เห็นเช่นนั้นก็เดินมาที่เรือสามลำที่คว่ำไว้และเป็นไปได้ว่าสเตซี่นั้นต้องซ่อนในเรือลำไหนสักลำเขาเลยสาดกระสุนทุกลำอย่างบ้าเลือดไปในจังหวะที่สเตซี่แอบซ่อนและเขาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่รอดแล้วเขาเหลือบไปเห็นกระต่ายน้อยตัวเดิมกระโดดหยองๆไปที่ช่องโหว่ช่องหนึ่งพอดีเลยทำให้เขาตามกระต่ายตัวนั้นไปและนั่นมันก็ทำให้บูที่พลิกเรือนั้นไม่เจอกับสเตซี่เลยพอสเตซี่หนีไปได้สักพักเขานั้นก็เจอพื้นที่มีรูโหว่และก็เป็นจังหวะที่บูเนี่ยมาเห็นพอดีเมื่อสเตซี่รู้ว่าเขาเนี่ยไม่มีทางหนีแล้วก็เลยสาดกระสุนจนกระเป๋าใส่เงินนั้นหลุดออกมาทันทีทำให้สเตซี่ตกลงน้ำไปแต่บูนั้นก็ยังตามราวีไม่เลิกจนเขาต้องปล่อยกระเป๋าเงินทิ้งไปและว่ายน้ำหนีเอาตัวรอดจนมาถึงอีกฝั่งพอสเตซี่ว่ายน้ำขึ้นฝั่งมาได้แล้วเขานั้นก็มาเห็นสังเวียนพอดีแต่ก็ไม่รู้ว่าทางออกนั้นอยู่ไหนจะกลับไปทางเดิมดีหรือเปล่าแต่ในตอนนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะซึ่งมันก็มาจากฝีมือของบูนะครับที่ไล่ตามเข้าไปในเวทีต่อสู้สุนัขจึงทำให้เขาถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและลงไปกองกับพื้นจากนั้นบูก็ค่อยๆก้าวเท้าเดินออกมา ขณะที่สเตซี่นอนบาดเจ็บและทำอะไรไม่ถูก บูเนี่ยก็บ่นยกใหญ่ที่สเตซี่นั้นล่นหาที่ตายเพื่อมาปล้นเงินของเขาไป พร้อมกับเปรียบเทียบว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นแค่หมาจรจัด จากนั้นสายตาของสเตซี่เนี่ยก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างเข้า และบูเองก็เหวอด้วยเช่นกัน และหนังก็ได้ย้อนอดีตไป ในตอนที่เจอเจ้าเดอร์นี่ ซึ่งมันเป็นสุนัขขี้เรื้อน และเป็นจังหวะที่บูลงมาจากรถ แล้วทักทายมันว่าเด็กดี แต่พอเจอเจ้าเดอร์นี่อีกครั้ง บูนั้นก็เรียกเจ้าเดอร์นี่ว่าเป็นเด็กดีเหมือนตอนที่เจอครั้งแรก ด้านบูเนี่ยจึงตัดสินใจลั่นไกใส่มันเพื่อจบชีวิตเจ้าเดอร์นี่ซะทำให้สเตซี่นั้นสบถใส่บูด้วยความแค้นที่เลวระยำและทำได้แม้กระทั่งสุนัข แต่บูเนี่ยก็ไม่สนใจและจะเหนี่ยวไกต่อ แต่ทว่าในตอนนั้นเจ้าเดอร์นี่เนี่ยมันก็ฟัดบูนายเก่าของมันด้วยความแค้นที่สะสมมาทำให้บูนั้นต้องเอาชีวิตรอดจากเจ้าเดอร์นี่จนจมเขี้ยวหลายยก บูเนี่ยทั้งยิงทั้งสู้ แต่เจ้าเดอร์นี่นั้นมันก็ฟัดอย่างบ้าเลือด และในที่สุดมันเนี่ยก็ฟัดบูจนสิ้นใจ และเจ้าเดอร์นี่นั้นมันก็ล้มลงข้างนายเก่าของมัน ด้านสเตซี่ที่เห็นเนี่ยก็กระเสือกกระสนไปหาเจ้าเดอร์นี่พร้อมกับปลอบมันว่าเด็กดีนะ ซึ่งเจ้าหมาตัวนี้นั้นมันก็เห็น แล้วก็รับรู้ถึงความจิตใจดีของสเตซี่ แต่มันนั้นก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอวันสิ้นใจของมันเท่านั้น แล้วมันนั้นก็หมดลมหายใจลงไป ซึ่งในตอนจบของเรื่องที่ชายหาดแห่งหนึ่ง แฟนสาวของสเตซี่ก็เหลือบมาเห็นสเตซี่พอดี แต่เขานั้นก็มากับลูกสุนัขตัวหนึ่งในมือ ด้านสเตซี่นั้นก็ของง้อเธอคืนดี และมันก็เป็นคำสัญญาของพวกเขา ที่อยากเลี้ยงสุนัขด้วยกันสักครั้ง และในครั้งนี้สเตซี่ก็สมใจอยากที่จะได้เลี้ยงเจ้าตูบน้อยสักที แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงนะครับเรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้นั้นถึงพล็อตเรื่องจะไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ผมก็สงสารหมาเหมือนกันนะครับที่ต้องมาเจอคนระยำแบบนี้ โดยหนังเรื่องนี้นั้นก็รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 5.4 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก 59% ซึ่งสุดท้ายก่อนจากกันนั้น ผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์และ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ